มาฆบูชารำลึก สองห้าหกเจ็ด ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และภาคีเครือข่าย จัดงานเนื่องในวันมาฆบูชา สองห้าหกเจ็ด ที่พุทธสถานจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมมีการกล่าวสัมโมทนียคถา โดยพระวิมลมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ มีดอกเตอร์ยุพิน บัวคอม ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี มีนายมานิต ขันธศรีมา นายกยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงาน มีการบรรยายธรรมะจากเยาวชนเรื่อง สามัคคีธรรมนำจิตอาสาโดยนางสาว พิงลานนา ธัญนานนท์จากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ มีพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติเด็กและเยาวชนต้นแบบคนดีวิถีพุทธ กิจกรรมคืนชีวามัจฉามาฆฤกษ์ ปล่อยพันธุ์ปลาลงแม่น้ำปิง วันมาฆบูชา เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา เก้า เดือน ซึ่งหลักธรรมคำสอนนี้เป็นหลักและวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่าทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์
ข้อสามไม่สับสนในประเพณี อเวณี ข้อสี่เปล่งวาจีด้วยคำสัตย์ ข้อห้าก็คือไม่วิบัติด้วยสิ่งเสพติด สรุปคือไม่เบียดเบียนโมหะนี่หลงโตลืมตาหลงทางแข่งหลงสุดท้ายก็ คุณพระศรีรัตนตรัยบารมีธรรมครูบาเจ้าศรีวิชัย ความศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมธาตุดอยสุเทพ รวมทั้งบุญกิริยาวัตถุอันเกิดจากทานมัยศีลมัยภาวนามัย ที่ท่านทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกันบำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้ จงรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้ปลอดภัยไร้โรคมีโชคมีทรัพย์มีสินอยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยจตุรวิทพรชัยอายุขอให้มีมีอายุมั่นขวัญยืน วันหน้าขอให้มีผิวพรรณหมดจดผ่องใสสุขะขอให้มีความสุขกายสุขใจ พระนั้นไซขอให้ได้มีพลานามัยสมบูรณ์ ขอให้มีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญากล้าแข็งพร้อมมูล ดำเนินชีวิตด้วยดี เป็นพลเมืองดีที่ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติ เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีของพุทธศาสนาโดยยิ่งขึ้น สืบไปด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกทิวาราตรีกาลเทอญ
ขอทุกท่านเปล่งวาจาพร้อมกันค่ะ สาธุพร้อมกันสามรอบค่ะ สา สาธุ สาธุ กราบนมัสการขอบพระคุณพระวิมลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้มาให้ข้อคิดสำหรับเป็นแนวปฏิบัติเป็นพลัง
บุคคลสำคัญของโลกในด้านการศึกษา จะเห็นได้ว่า ท่านให้ความสำคัญในการพัฒนามนุษย์ที่จิตใจ จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินก็ต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาการต้องเตรียมประชาชน จะพัฒนา ยิ่งขึ้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ การที่เราจะก่ออิฐถือปูน ล้วนต้องใช้น้ำเป็นตัวประสาน จิตอาสาก็เหมือนได้ฝึกฝนตน เพื่อลดอัตตา ก่อให้เกิดคำว่า จิตอาสามาจากใจ นำไปสู่การพัฒนาสังคมให้สงบ สามัคคี ประเทศชาติก็จะเจริญ มั่นคง สืบไป
ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดา พระอารามหลวง องค์ประธานในพิธี กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูป กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมในนามคณะกรรมการจัดงานวันวิสาขบูชารำลึก ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระวิมลมุนีเป็นอย่างสูงที่ได้โปรดเมตตามาเป็นองค์ประธานจัดงานมาฆบูชารำลึกในวันนี้ ขอกราบเรียนความเป็นมาในการจัดงานในวันนี้คือ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ พุทธสมาคม ยุวพุทธิกสมาคม กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ พร้อมด้วยองค์กรเครือข่าย ได้ร่วมกันจัดมอบเกียรติบัตรแก่เด็กและเยาวชนต้นแบบคนดีวิถีพุทธ ภายใต้โครงการผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ประกอบคุณงามความดี โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และได้จัดกิจกรรมการปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำปิงภายใต้โครงการคืนชีวามัจฉามาฆฤกษ์ เพื่อเป็นการสร้างกุศลให้ชีวิตเป็นทาน
เด็กชายจิรายุ คำจองคำ โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ เด็กชายธนพลศรีธิวงศ์ เด็กชายชนะนนท์ธนพงศ์ นายรัชตะชัยเครื่อง โรงเรียนวิชัย เด็กชายธนวัฒน์โพภักดี นายภัทรพลหล่อโสฤดี โรงเรียนพรหมวิภารมเชียงใหม่ เด็กหญิงจิตรนันท์พาบึง เด็กหญิงภัทนันท์มหาวัน เด็กหญิงเบญญาภาแสงหลวง เด็กหญิงทองอำพันธ์ศรีพุทธ
มัจฉาฤกษ์ เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม ดอกเตอร์สุภวัฒน์ หนูกุล อดีต นายกพุทธสมาคมเชียงใหม่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ ได้มาร่วมงานในวันนี้ ได้ชมการแสดง ความ
ค่ะกราบขอบพระคุณกราบเรียนเชิญเลยนะคะ ถวายพระสงฆ์ด้านหลังเลยค่ะ
ครับยกถวายเลยยกถวายแล้วอยากถวายแล้วกลับไปได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติดังรายนามต่อไปนี้ได้ถวายปัจจัยพระสงฆ์ค่ะ องค์ประธานนายธนงปันธุราภรณ์พระรูปที่หนึ่ง นาย กันพลจำปี พระรูปที่สองนางอรพินชมสุข พระรูปที่สามนางสาวณัฐธิดา
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
สตุ
มาเต ภวัตวันตรายโย
เคลื่อนขบวนไปยังท่าน้ำ หน้าคริสตจักรที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเพื่อที่จะปล่อยพันธุ์ปลานะคะ ซึ่งตรงนั้นนะคะน่าจะใช้เวลาในการปล่อยปลาพอสมควรนะคะน้ำปิงนะคะ เพื่อให้ชีวิตเป็นทานนั้นนะคะ ถือว่าเป็นบุญที่สูงสุด ขอเชิญนักเรียนก่อนนะคะ นักเรียนและเยาวชนต้นแบบคนดีวิถีพุทธนะคะ ขอเชิญไปตั้งขบวนเพื่อที่เราจะเคลื่อนขบวน
ขึ้นมาพอบนนี่แหละ มีที่ปล่อยป่าขึ้นมาพอนี่แหละ
สัมิงคาเนอาทิคาตาติกา สัทธาโหนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันโตตาปิตาสุขิตาโหนตุ
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ